สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะสำหรับวิชาการงานอาชีพนะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของบทที่3นะคะ ในเรื่องของงานช่าง นะคะสำหรับอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้านนะคะ เช่น ค้อน เลื่อย คีม กรรไกรตัดกิ่งนะคะ กล่องใส่ของ รองเท้านักเรียน และกรอบรูป เมื่อใช้งานไประยะหนึ่ง หรือใช้งานไม่ระมัดระวังนะคะ หรือใช้งานแบบไม่ถูกวิธี อาจเกิดการชำรุดได้ ซึ่งอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ชำรุดเล็กน้อยนะคะ นักเรียนนะคะสามารถซ่อมได้ด้วยตนเองนะคะ โดยใช้หลักการซ่อมและวิธีการที่ถูกต้องนะคะ หลักการนะคะซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ ในข้อที่ 1 ศึกษาวิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องนะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติงานนะคะ ข้อ 2 ตรวจพบร่องรอยการชำรุดค่ะ ควรรีบซ่อมแซมในทันทีนะคะ เพื่อไม่ให้ชำรุดมากขึ้นจนซ่อมแซมไม่ได้นะคะ ส่วนในกรณีข้อที่3นะคะ ซ่อมแซมด้วยวิธีการที่ถูกต้องนะคะ ตามลักษณะการชำรุด โดยเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เหมาะสมนะคะ และในข้อที่ 4 การปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาทนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ จากการทำงานนะคะ และข้อที่ 5 ค่ะ ตรวจสอบสภาพการใช้งานของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้หลังการซ่อมแซมทุกครั้งนะคะ ถ้าอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ชำรุดนะคะ มีวิธีการซ่อมแซมที่ซับซ้อนหรือมีอันตรายนะคะ ควรบอกให้ผู้ใหญ่ในบ้านซ่อมแซมนะคะ หรือจ้างช่างที่มีความสามารถทางด้านเฉพาะนั้นๆนะคะ วิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์นะคะ และเครื่องมือเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ชนิดแรกของเรานั้นก็คือค้อนนั่นเองนะคะ ลักษณะการชำรุดนะคะ ในกรณีที่หัวค้อนหลวมนะคะ วิธีการซ่อมแซมนะคะ ให้ตอกลิ่มที่หัวค้อนเข้าไปนะคะ ให้แน่นนะคะ จึงนำไปใช้งานได้ นักเรียนจะเห็นหัวเหล็กบริเวณที่เป็นสีเงินนะคะ และในข้อต่อไปนะคะ เลื่อยนะคะน็อตที่ยึดตามเลื่อยนะคะ หลวมน็อตที่ยึดตามเลื่อยคือจุดสีดำนะคะ บริเวณใบมีดนั่นเองนะคะ วิธีการซ่อมแซมค่ะ ใช้ประแจหรือไขควงนะคะ ขันให้แน่นจึงนำไปใช้งานนะคะ เพื่อลดการเกิดอันตรายนะคะ กับตัวเรา ส่วนอุปกรณ์ชิ้นที่3นะคะ นั่นก็คือคีมนั่นเองนะคะ ลักษณะการชำรุดนะคะ ไม่สามารถง้างออกเพื่อใช้งานได้นะคะ ลักษณะการซ่อมแซมของคีมนะคะ หยอดน้ำมันกันสนิมและง้างเข้าออกจนสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ต้องทำให้เขาขยับเข้าขยับออกนะคะ จนสามารถใช้งานปกติจึงนำไปใช้งานได้นะคะ และในข้อต่อไป กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ลักษณะการชำรุดนะคะน็อตยึดกรรไกรตัดกิ่งหลวมนะคะ วิธีการซ่อมแซมค่ะใช้ประแจขันให้พอดีและหยอดน้ำมันจึงนำไปใช้งานได้ นะคะ อุปกรณ์นี้ค่อนข้างแหลมและอันตรายนะคะ และข้อต่อไปนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะคือกรรไกรนะคะกรรไกรตัดกระดาษกรรไกรตัดผ้านะคะ ลักษณะการชำรุดนะคะ หมุดยึดกรรไกรหลวมและกรรไกรบิ่น หมุดยึดคือบริเวณกึ่งกลางนี่เห็นไหมคะที่เป็นวงกลมสีเงินๆนะคะ ที่อยู่ตรงนั้น ในกรณีที่เขาหลวมและกรรไกรบิ่นเนื่องจากเรานำไปตัดอุปกรณ์ที่ คนละการใช้งานนะคะ วิธีการซ่อมแซมนะคะ เมื่อกรรไกรหลวมนะคะให้จับกรรไกรคว่ำหัวนะคะ คว่ำหัวหมุดลงนะคะ กับพื้นแข็งๆ จากนั้นใช้ค้อนค่อยๆตอกให้ปลายหมุดแบนนะคะ แต่ไม่ต้องแน่นจนเกินไป ส่วนในกรณีที่กรรไกรบิ่นนะคะ อาจจะเกิดจากการตัดลวดหรือตัดของที่มีลักษณะแข็งนะคะ ใช้หินลับมีดขัดบริเวณที่มีรอยบิ่นนะคะ จนกระทั่งเมื่อใช้มือลูบแล้วไม่มีรอยสะดุดนั่นเอง นะคะสำหรับวิธีการเก็บรักษาอุปกรณ์นะคะ และการซ่อมแซม นะคะ หวังว่าการเรียนในวันนี้นักเรียนจะพอได้วิธีในการตรวจสอบนะคะ แล้วก็เช็คอุปกรณ์ภายในบ้านนะคะ เพื่อลดการเกิดอันตราย แล้วก็เป็นการช่วยเหลืองานบ้านของผู้ปกครองด้วยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ